สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับสามสิบสองแรงม้านะครับ คันนี้เลยนะ สวยๆฮะเครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct Injection สามสิบสองแรงม้าแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับคันนี้ก็จะมีเก็บงานนะครับ ชุดใบมีดด้านหน้านะครับ เอฟ ดี หนึ่งสี่สี่ ดี นะครับ เก็บงานสีใบมีดนะครับ ให้ใหม่สวยๆนะครับสีสันเครื่องยนต์สีเดิมๆนะครับนี่นะฮะ เครื่องยนต์สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า ฝากระโปรงก็เดิมๆมีรอยถลอกนะครับ นี่ครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับคันนี้นะครับต่อเต่างองูสองหกเจ็ดสามนครสวรรค์นะครับ นะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชั่วโมงสวยๆนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเก็บสีกระทะล้อให้ใหม่นะครับทั้งสี่ล้อยางเดิมนะครับ ระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เช็คจุดรั่วซึมอันนี้ด้านท้ายเก็บสีให้นะครับ นะฮะสภาพพร้อมใช้นะครับ อ่าสามสิบสองแรงนะครับถ้าเป็นงานที่เหมาะนะครับก็เป็นงานไร่นะครับ งานไร่ไร่มันก็ได้นะครับหรือจะเป็นงานสวนก็เหมาะนะครับใส่เครื่องตัดหญ้านะฮะก็เหมาะแต่ตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดด้านหน้านะครับคานล่างด้านหลังเป็นผานพวนนะครับเป็นผานห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ นะฮะตรงสเปคเลยนะครับงานสวนก็เหมาะนะครับตัดหญ้าก็ตัวนี้ใส่ได้ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับหรือ หนึ่งจุดสอง เมตรก็ได้นะครับเพิ่มไปราคา สองหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับตัวตัดหญ้านะครับ อันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับปีใหม่ๆเลยนะฮะคันนี้ปีถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปีหกสิบนะฮะลูกค้า เป็นปีหกสิบนะครับหรือปีห้าเก้าเนี่ยนะฮะ รุ่นใหม่นะครับสไตล์ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับหน้าตาเหมือนกันเลยเป็นรุ่นสามสิบสองแรงนะครับสามสองหนึ่งแปดนะครับหายากนะครับตามท้องตลาดก็ค่อนข้างน้อยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น แอล สี่สิบ ซะมากกว่านะครับ สนใจงานสวนนะครับนี่เลยฮะ สามสองหนึ่งแปดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เชิญในที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรตลาดท่ามะเขือนะครับแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับแล้วก็อีกเบอร์หน้าศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปดนะครับ นี่ฮะสามสิบสองแรงนะครับงานสวนนะครับงานไร่มันก็เหมาะนะครับงานนาก็ได้นะครับลูกค้าไปใช้งานนาก็ได้ นะครับห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ใบมีด ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ อ่าโอเค พาววิดีโอนะครับ ใช้งานได้นะครับปกตินะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับลูกค้า สวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามสิบสองแรงม้านะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่านห้านะครับสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ดห้าสองสองสามแปดแปดสามนะครับเข้ามาชมตัวจริงก็ได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ